เจริญธรรมญาติโยมทุกคนนะวันนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานได้มาพบมาคุยกับญาติโยมทุก อีกครั้งในกาลนี้นะ วันนี้ก็จะเทศเรื่องทุกโจทย์ ล้วนดีและไม่ดีเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีที่เราพบเจอเราเอาเรื่องเหล่านั้นมาเป็นครูของเราได้ ก็ตรงกับคำว่าปราชญ์เนี่ยย่อมมองทุกคนเป็นครู เห็นทุกอย่างเป็นครูแม้ว่าธรรมะอธรรมทุกอย่างล้วนเป็นครูได้หมดสอนเราได้หมด แต่ที่สำคัญคือเราจะเอานำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดชีวิตประจำวันประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันของเราหรือเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมได้มากนักแค่ไหนไม่ใช่ว่ารู้ว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีแต่ในการปฏิบัติเราไม่เอามาปฏิบัติเขาเรียกว่า ฟังธรรมเอามา ไม่เอามาทำแต่เอามาทิ้ง ฟังธรรมต้องเอามาทำเอามาปฏิบัติเหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเราพระพุทธเจ้าเขาอยู่กับเราตลอดแต่ถ้า เห็นธรรม แต่ถ้าเห็นพระพุทธเจ้าหรือเห็นพระครูบาอาจารย์ได้แต่ไปถ่ายรูป เป็นที่ระลึก ติดในตัวตนไปสัมผัสครูบาอาจารย์แต่หาได้ไปฟังธรรมสนทนาธรรมเอาธรรมะดีๆจากท่านมาปฏิบัติ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ได้มาพบกับครูบาอาจารย์ แม้แต่มาอยู่วัดตัวเป็นๆมาสัมผัสจะเห็น ไปปฏิบัติพัดวี ครูบาอาจารย์ทุกวันแต่ไม่ได้เอาธรรมะของท่านมามาปฏิบัติแต่คนที่อยู่บ้านล่ะเอาธรรมะของครูบาอาจารย์มาปฏิบัติถือศีลห้าละอบายมุขและเห็นประโยชน์เห็นผลได้จริงแม้ตัวจะไม่ได้มาอยู่กับครูบาอาจารย์แต่นั่นก็ชื่อขึ้นชื่อว่าเขาได้มาพบครูบาอาจารย์ที่แท้จริงเพราะเขานำคำของครูบาอาจารย์มาปฏิบัติ และแม้แต่ ครูบาอาจารย์มรณภาพไปแต่เรายังทำตามที่คำของครูบาอาจารย์มาปฏิบัติ นั่นก็ถือว่าครูบาอาจารย์ไม่ได้จากเราไปไหนเพราะครูบาอาจารย์คำสอนของครูบาอาจารย์อยู่กับเราเพราะว่าเราเอามาทำเราไม่ได้เอามาทิ้งขึ้นชื่อว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเราเห็นครูบาอาจารย์ และนำเอาคำคำคำสอนของท่านมาปฏิบัติ เราก็เกิดสัมมาทิฏฐิ ในที่สุดคนที่ชอบสรุปคนอื่นเป็นคนที่สร้างบาปโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว ก็เรียกว่า ทำนาคนอื่นมองคนอื่น และก็สร้างอุปทาน ถูกบ้างผิดบ้างไปตามจินตนาการของตัวเองไปวิเคราะห์คนอื่น แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อตนเองถ้ามองแบบ มิจฉาทิฏฐิ แต่ถ้า มองแบบสัมมาทิฏฐิอาจจะเห็นกิเลสคนอื่นบ้าง แล้วก็เอามาเรียนรู้เป็นพหูสูตเห็นเป็นครู ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ไม่เกิด อิจฉาริษยา เกิดจิตพยาบาทในการที่คนอื่นแสดงกิเลสให้เราเห็นนี่ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้ามองคนอื่นเห็นกิเลสคนอื่นแล้วจิตเมตตา อุเบกขาเนี่ยก็เป็นพุทธะแต่ถ้ามองคนอื่นเห็นกิเลสคนอื่นแล้วจิตอิจฉาริษยาอาฆาตก็เป็นบาป ไม่ได้สาระอะไร เป็นโทษแก่ตัวเองทั้งสองรวมเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ที่จิตกระดุมเม็ดแรกอยู่ที่สัมมาทิฏฐิในการอุเบกขา เอาประโยชน์ตนให้ได้มาก สำคัญที่สุดคือความจริงกับความรู้ ในตัวเองตรวจให้ดีพัฒนาความจริงที่เรารู้มาความรู้ ความรู้ที่เรารู้มาแต่และความจริงที่เราปฏิบัติได้ ทุกโจทย์ทั้งดีและไม่ดีเรื่องดี หรือเรื่องไม่ดีที่เราพบเจอเราเอาเรื่องนั้น มาเป็นครูให้เราได้ เป็นครูแล้วก็เราก็ สามารถถ่ายทอดสิ่งที่เราเรียนรู้มาให้ ลูกศิษย์ให้พี่น้องที่เรา เรียนรู้เป็นเป็นทายาทสืบต่อกันมา ใน สังคมพุทธศาสนาก็จะไม่สูญหายไปไหน ก็ให้ เรื่องราวที่สัมมาทิฏฐินั้นมันถูกตรงถูกต้องตามธรรมบทเรียนบทเรียนที่เรา ทำให้เราช้าออกไปมันจะทำให้เราชัด รู้แล้วก็ต้อง ชัดให้จริงๆการช้าก็ใช่ว่าจะการเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีแต่การช้านั้นช้าสัมมาทิฏฐิเขาเรียกว่า ช้าๆได้พระเล่มงาม อะไรที่เร็ว เร็วๆมันก็เร็วแต่มักง่ายขาดตัวละเอียดละออ เพราะฉะนั้น ช้าๆแต่ชัวร์ ก้าวไปทีละก้าว ยังดีกว่าเร็วเร็วงานเสร็จแต่ว่า สุดท้ายก็มัน ก็มาแก้ไข เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ถ้าเร็วแบบมักง่าย บทเรียนที่ทำให้เราช้ามันจะทำให้เรา ชัด ยิ่งช้ายิ่งชัด แต่ก็ใช่ว่าจะช้า จะชัดซะทีเดียวในบางเรื่องอ่าถ้าเร็วถ้าเร็วแบ่งจิตเร็วเร็วแบบสัมมาทิฏฐิได้มันก็ดีเขาเรียกว่าช้าๆแล้วมันพัฒนาไปวนเป็นวงรอบวงรอบช้าแล้วมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้น มันเกิดการลาดลุ่มขึ้นคน คนที่ชอบสรุป คนอื่นเป็นการสร้างบาปโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว เรียกว่า จับอาการตัวเองไม่ถูกอ่านกิเลสตัวเองไม่ถูก ก็เลยมองทุกอย่างเป็น ภัยแก่ตัวเองเป็นโรคระแวงมันจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัวเช่นโรคหวาดระแวงโรคอัลไซเมอร์โรคซึมเศร้า อะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ไม่มีช้าไม่มีไวของแต่ละคนพระเจ้าจะส่งโจทย์มา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเสมออันนี้ก็เข้าถึงระดับ advance อีกระดับหนึ่งที่ โจทย์ไม่ใช่ว่าจะให้เราช้าหรือจะให้เราเร็วแต่เราพร้อมที่จะยอมรับช้าก็ได้เร็วก็ได้ เรียนรู้มัน ตรงนี้แต่สำคัญที่ว่าภพไหนเราจะปรับเปลี่ยนเรียนรู้ ภพไหนที่เราเจอสิ่งที่เร็วๆเราก็จะ เรียนรู้ให้ไปกับตามภพนั้น แล้วก็ไม่ติดในภพเร็วภพช้า มาถึงเวลาให้เราต้องเรียนรู้และทำตามตาม สมมุติโลกตรงนั้นเราก็จะเรียนรู้ในภพช้าๆได้ คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่มีอะไรลอยเข้ามาหา แล้วก็เนรมิตให้ มันผ่านมาจากฝีมือของตัวเองล้วนๆ ก็เหมือนการออกกำลังกายสุขภาพดี เงินเป็นล้านก็ซื้อไม่ได้ อยากได้ก็ต้องทำเองไอ้ความดีเหมือนกัน อริยทรัพย์เหมือนกัน ไปปล้นดักปล้นไม่ได้ ปล้นเอาก็ไม่มีให้อะต้องปฏิบัติเองในอริยทรัพย์ไม่เหมือนทรัพย์สมบัติ ที่ ลงโลกอะดักปล้นก็ได้อะแต่ไอ้ความรู้ อี คิว ไอ คิว เนี่ย ไม่ได้นะอยากได้ต้อง ทำเองมาจากฝีมือ ของเราเอง จึงจะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ที่ปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีแต่มันคือปริญญา จิตวิญญาณ คิดอยากจะ ให้ ความสำเร็จลอยมาเนี่ยก็อธิษฐานอย่างนี้เขาเรียกว่าเทวนิยม อยากจะกินข้าวมันต้องลงมือปลูกข้าวสำเร็จด้วยน้ำเหงื่อน้ำมือแต่ถ้าอธิษฐานโอ้ยขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอให้ ข้าวกินอาหารอร่อยขอให้มีกินมีใช้ ขอให้มีบ้านมีรถพระเจ้าส่งให้มาไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้มาไม่ได้อยากได้ก็ต้องทำเอง อย่างน้อยคนที่ตัดสินใจพิจารณาด้วยปัญญา สู่หมู่กลุ่มที่ถูกทาง อย่างน้อยเราก็ปลอดภัยแล้วเรียกว่า มิตรดีสหายดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์แต่ถ้าขาดมิตรดีสหายดีก็จะหลงทาง แต่กระนั้นแล้ว ตามหลักกาลามสูตรก็ต้องเชื่อ ตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเชื่อในสิ่งที่ตัวเองที่นำมาปฏิบัติแล้วเห็นผลได้ ถ้าเราไปอยู่ในมิตรชั่วสหายชั่วแต่หลงว่าถ้าเราไม่ฟังหมู่กลุ่มที่ชั่วล่ะ แสดงว่าเราก็ไม่เชื่อมิตรดีสหายดีในกรณีนี้ แต่ ถ้าเราได้ถือศีลปฏิบัติธรรมเชื่อตัวเองสัมมาทิฏฐิตรงนี้จะนำพาเรามาสู่ ความจริงแท้ เราก็พิสูจน์ได้ว่าสิ่งไหนที่มิตร ชั่วสหายชั่วแต่หลงเราถ้าเราหลงกงจักเป็นดอกบัว ไม่ ไม่ยากเรื่องแบบนี้เราก็ดูดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราสามารถดูรู้ได้โดยพหุสูตรความแววไว ปลอดภัยในเรื่องของความรู้เราจะไม่ตกไปในกระแสความไม่รู้หรือมิจฉาทิฏฐิอีกแล้ว นี่ก็คือกระแสของหมู่มวลที่นำพาเราละไปในทางผิดเมื่อเราตื่นรู้เราก็จะไปหาหมู่มวลที่ดี เช่นเราไปอยู่ในกระแสที่เขาเล่นหวยเล่นการพนัน กิน สุขดื่มเสพ แต่เรามีจิตธรรมะเราถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหมู่กลุ่มที่มีแต่ถือศีลปฏิบัติธรรมเท่านี้เราก็จะออกจากหมู่กลุ่มดุจ แยกธาตุแยกธรรมน้ำไหลหาน้ำน้ำมัน ไหลไปหาน้ำมัน เอาวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ขอจบการแสดงธรรมแต่เพียงเท่านี้นะญาติโยมทุกคนเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเจริญธรรมสำนึกดี